วันนี้อาตมาจะมาพูดเรื่องแนวคิดทางโหราศาสตร์ โหราศาสตร์มันก็มีที่มาเยอะแยะเป็นนานาจิตตังนะครับ แต่จะบอกถึงหลักการที่เราอนุมานเนี่ย เราจะอนุมานถึง สิ่งสองสิ่ง เข้าใจไหมครับ เหมือนเราเปรียบเทียบกับเก้าอี้ เก้าอี้สี สีขาวกับเก้าอี้สีแดงผสมกันแล้วมันจะได้สีอะไร อะไรอย่างนี้ โหราศาสตร์มันเป็นเรื่องของความเชื่อ แล้วแต่บุคคลนั้นๆที่รับรู้ข้อมูลเนี่ย เขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละบุคคล แต่ในความเป็นครูบาอาจารย์ทุกคนเนี่ย เขาก็จะให้ความรู้แบบเป็นวิทยาทานเฉยๆนะครับ โหราศาสตร์ก็คือการทำนายนะครับ ถ้าถามว่าโหราศาสตร์คืออะไร ก็ตอบได้ชัดเจนว่าคือการทายทัก คือการทำนายนะครับ และอะไรคือโหราศาสตร์ โหราศาสตร์จริงๆเนี่ยเป็นศาสตร์ที่ให้กำลังใจผู้คน ถ้าผู้คนมีกำลังใจแล้วเขาก็จะดำเนินชีวิตแบบมีหวัง ดำเนินชีวิตแบบไม่ย่อท้อ มันก็ขึ้นอยู่กับการให้กำลังใจของแต่ละครูอาจารย์นะครับ จะมามองว่าเฮ้ยเป็นวิชาชีพเป็นนั่นเป็นนี่มันไม่ใช่นะครับ มันเป็นการให้ความรู้ล้วนๆ การที่จะทำให้เรานั้นได้เข้าถึง อ่า เข้าถึงพลังจิต รู้จิตรู้ใจตัวเอง รู้เพื่อที่จะปรับปรุงแก้ไขในจุดที่เคยทำเสีย ในจุดที่เคยทำพลาดพลั้ง ในจุดที่เคยทำไม่ดีอะไรต่างๆ เราก็ลืมลืมมันไปพร้อมที่จะเริ่มใหม่ จะมีคำแนะนำจากครูบาอาจารย์ที่จะประสิทธิ์ประสาทให้เขาเป็นคนดี ให้เขาเป็นที่พึ่งของลูกหลาน ของบุคคลที่ร่วมงานหรือที่พึ่งของตัวเองได้อะไรอย่างนี้นะครับ นี่คือคำตอบที่ชัดเจนของโหราศาสตร์นะครับ